สื่ออย่าง The Atlantic นะครับได้รายงานว่า manchesterunited นะครับได้เลือกเบนจามิน sesko กองหน้าตัวเป้าของ อาร์ บี leipzig นะครับเป็นเป้าหมายหลักคนต่อไป ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางแมนยูเองเนี่ยล็อกเป้าไว้อยู่ สาม รายด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยเบนจามิน sesko นะครับโอลลี่วัตกินแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับแล้วก็พยายามสอบถามถึงราคากับต้นสังกัดของนักเตะ ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะตัดสินใจเลือกตัวของเบนจามิน sesko นะครับมายืนเป็นกองหน้าตัวเป้าเพื่อเล่นร่วมกับเอ็มบีโมแล้วก็คุนย่าที่ได้ตัวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของ sesko เองก็ยังเหลือสัญญาอยู่กับทาง leipzig จนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แต่ถ้าหากมีทีมที่กล้ายื่นในระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านยูโรเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะคว้าตัวของศูนย์หน้ารายนี้ไปได้เช่นเดียวกัน จนถึงตอนนี้นะครับทาง sesko เนี่ยลงเล่นให้กับทาง leipzig ไปแล้ว แปดสิบเจ็ด เกมนะครับยิงได้ทั้งหมด สามสิบเก้า ลูกกับอีก แปด แอสซิสต์นะครับ สุดท้ายเพื่อนๆคิดว่า sesko เนี่ยสนใจจะมาแมนยูหรือเปล่าครับหรือว่าถ้ามาเนี่ยจะเหมาะกับระบบของอโมริมไหมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ